มาเจอ ซาลาเปายักษ์ลูกหนึ่ง มาแอบอยู่ตรงนี้นี่เองครับนี่ โอ้โห สวยงามมากครับ เหมือนซาลาเปายักษ์เลยครับเนี่ย โอ้โห นี่ นี่ ซาลาเปายักษ์โอ้นี่ พุทโธธัมโมสังโฆ เจอดอกยักษ์เลยครับตอนนี้ ยักษ์แบบสุดๆอ่ะ โอ้โหนี่ครับ เกือบปิด ก็ ฝากุยได้เลยนี่โอ้โห สวัสดีครับเพื่อนๆก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง The Youth Story นะครับ วันนี้ก็มาหาเห็ดกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาอีกฝั่งของดอยซึ่ง ตรงข้ามกับ ฝั่งที่มีป่าช้าที่คลิปที่แล้วนะครับนี่ก็เป็นฝั่งตรงข้าม ก็มาชมกันนะครับว่าจะได้เห็ดเยอะเหมือนคราวที่แล้วไหมเดี๋ยวไปชมกันในคลิปเลยครับนี่ครับก็ตรงข้ามกับฝั่งโน้นนะครับคราวที่แล้วผมไปฝั่งโน้นเป็นฝั่งที่มีป่าช้า แต่วันนี้ผมก็ มาฝั่งตรงข้ามเลยครับนี่ เราจะไปกันทางด้านนู้นนะครับ นู้นนะครับ หลังภูเขาที่นู่นทางนู้น เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าฝั่งนี้จะมีเห็ดเยอะเหมือนฝั่งนู้นไหม ติดตามกันเลยครับ นี่แหละครับ วันนี้ก็มากับเจ้าลาล่าแล้วก็ น้าเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ จะไปกันทีมงานทีมเดิมวันนี้ เอาละครับ ทางด้านโน้นนะครับเราจะเริ่มเข้าป่าทางด้านโน้นแล้วก็จะเริ่มหากันเลยครับ โน้นนะครับทางด้านโน้นทาง หัวริมบึงนู้นนะครับ ที่เราจะไปหากัน นี่นะครับตอนนี้ เราก็มาถึง เนินเขาแล้วเดี๋ยวเราจะ เริ่มหากันตั้งแต่แถวนี้เลยล่ะครับ นี่ นี่ครับหลังจากที่ ขึ้นเนินตรงนี้มาก็ มาเจอ เจ้าสองดอกนี้เลยครับนี่ โอ้โห เหนื่อยมาก นี่นะครับ นี่นะครับ สองดอก ยังไม่แก่ครับยังกินได้อยู่ นี่ นี่นะครับ เก็บก่อน เอา เอาละครับเดี๋ยวไปหากันต่อครับ นี่เพื่อนมาเจออีกแล้ว ด้านนี้ กำลังห่อโผล่จากดินเลยครับ โอ้โหนี่ครับ เจอแบบโอ้หลุดละ แบบนี้นะครับอร่อยครับเนี่ยโหยังไม่บาน นี่ด้วยนี่ด้วย นี่ นี่ครับโอ้โห แบบนี้อร่อยเลย เก็บก่อนนะครับ โอ้ด้านนี้ก็มีครับ นี่ โอ้โหกำลังโผล่ห่อมาเลย นี่ นี่ครับ โอ้นี่ครับเก็บเลยครับ อ่า น้าบอกว่า เจอเห็ดหอมนะครับ เป็นยังไงครับเห็ดหอมขอดูหน่อย ไหน ถ้าเป็นเห็ดหอมนี่เป็นยังไง นี่เหรอเห็ดหอม อ๋อ อันนี้เป็นเห็ดหอมนะครับไม่ใช่เห็ดไข่ห่าน อ๋อถ้าเป็นเห็ดหอมมันจะ อ่าหอมนะครับแล้วก็ ก้านจะใหญ่ แล้วก็ มันจะ ไม่ค่อยบาน มากเหมือน อ่าพวกพวกเห็ดไข่ห่านนะครับ นี่ครับ เวลาบานมันจะสุดได้แค่นี้ครับนี่ อ๋อเห็ดหอมเป็นอย่างนี้เนาะ นี่นี่นะครับ เห็ดหอม นี่ นี่ครับอ๋อมันมีกลิ่นหอมฉุนแรงเลยครับ หอมกลิ่นเห็ด ชัดเจนนะครับชัดเจนกว่าเห็ดไข่ห่าน ชัดเจนกว่าเห็ดระโงกนะครับนี่ เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับเห็ดหอม โอเคครับเดี๋ยวไปกันต่อครับผมมาเจอดอกเบลเลอร์อีกแล้ว นี่ครับโอ้โห โอ้โหมาแอบอยู่ตรงนี้ อย่างสวยเลยครับนี่ โอ้โห ลาล่าอยู่นี่ทางนี้ นี่ครับทางนี้ครับ นี่ ลาล่าเกือบชนใส่เมื่อกี้ โอ้โหดอกเบลเลอร์หนา สวยงามมาก โอเคครับ เก็บก่อน ไปกันต่อครับ เออ นี่ตรงนี้ก็ เจออีกดอกหนึ่ง นี่ครับโอ้โห นี่นี่นี่ โอ้โห กำลังสวยเลยครับดอกนี้ นี่ครับโอ้ เก็บเลยครับ นี่ ไปต่อครับไปต่อ มาเจออีกแล้วครับโอ้โห สีเหลือง อย่างสวยอะครับนี่ โอ้โห สวยงามมากเลยสีก็สวยดอกนี้ นี่ครับสีเหลืองดอกสวย สวยงามเก็บก่อนครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อ นี่มาเจออีกแล้วเพื่อนๆมาหลบตรง กิ่งสนตรงนี้นี่เองครับสองดอก นี่ โอ้โห นี่ โอ้โห ไม่ค่อยชุ่มฉ่ำ แต่ก็พอกินได้อยู่ครับ เก็บไปก่อนนะครับ วันนี้แดดแรงจัดนะครับอาจจะดู ไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่ อาจจะเหี่ยวนิดนึงแต่ก็กินได้อยู่ครับ นี่ครับเก็บก่อนครับ ไปต่อครับไปต่อมาเจออีกแล้วด้านนี้ดอกหนึ่ง สวยมากๆเลยนี่ โอ้โห นี่นะครับเดี๋ยวเก็บก่อน นี่นะครับ ก่อน โอเคก็ได้พอประมาณแล้วนะครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อโอ้โหเพื่อนๆดูดอกนี้มาแอบ นู่นครับ ตรงหน้าผา ลาล่ะเดี๋ยวจะหล่นนู่นนะ นู่นครับข้างล่างนู่นดอกหนึ่ง นู่น ไอ้ดอกนั้นผมคงไม่ไปเก็บลาล่าจะไปเก็บเหรอ ไปเก็บให้หน่อยไป ลามลงไป เหมือนมันจะไปเก็บ ไปเก็บไหมน่ะโอ้ไปจริง ไปไปเก็บให้หน่อย นู่น โอ้ไม่ใช่เดินเล่นเฉยๆ เอาละครับมาเก็บดอกนี้กัน โอ้โห นี่ ข้างล่างเป็นหน้าผา เราก็นึกว่าจะไปเก็บให้เราเดินเล่นเฉยดู นี่ครับ นี่ครับดอกนี้โอ้โห นี่ ดอกยังสวยมาขึ้นตรงหน้าผา เก็บก่อนครับ เอาละครับไปกันต่อครับ นี่ครับเพื่อนๆ โอ้โหผมมาเจอ ดอกมหายักษ์นี่ ตรงนี้ก็มี นี่ครับดอกยักษ์ โอ้โห โอ้โหนี่ เบลเลอร์เลยครับดอกนี้ โอ้โห ดู ดูครับ เบลเลอร์เลยครับ โอ้โห นี่ โอ้โห โอ้โหเบลเลอร์เฮ้อครับ ได้อยู่นะครับดอกนี้ยังไม่แก่ โอ้โห เอาละครับ เก็บก่อนครับ นี่ครับเก็บก่อนครับโอ้โห เกือบจะเท่า กุยแล้วครับเนี่ย โอ้โหเก็บก่อน นี่เก็บก่อน โอ้โหดอกเดียวเกือบเต็ม โอ้โห เอาละครับก็เริ่มจะ หาพอได้แล้วนะครับเหมือนวันนั้นเหมือนกัน วันนั้นเล่นเต็มโกยเลย ดูวันนี้ว่าจะเหมือนวันนั้นไหม นี่ ด้านนี้ดอกหนึ่ง นี่ นี่ครับโอ้โห ดอกนี้กำลังสวย นี่ เก็บก่อนครับ เอาละครับไปกันต่อครับ นี่ครับ ด้านนี้ผมมาเจอ ซาลาเปายักษ์ลูกหนึ่ง มาแอบอยู่ตรงนี้นี่เองครับนี่ โอ้โห สวยงามมากครับ เหมือนซาลาเปายักษ์เลยครับเนี่ย โอ้โห นี่ ซาลาเปายักษ์อือหือ นี่ครับโอ้ นี่ครับโอ้โหดอกซาลาเปายักษ์ โอ้โหสวยจริงดอกนี้ อือหือ เก็บเจ้าซาลาเปายักษ์ก่อน ไปกันต่อครับ โอ้โหนี่ พุทโธธัมโมสังโฆ เจอดอกยักษ์เลยครับตอนนี้ ยักษ์แบบสุดๆอ่ะ มาแอบอยู่ตรงนี้ ดอกหนึ่งโอ้ยดอกนี้ก็มี นี่ครับโอ้โห กิ่งไม้แทงทะลุเลย ดอกใหญ่จริงๆดอกนี้ นี่ โอ้โห มาแอบอะไรตรงนี้ อ๋อโถโถ ปาดโถโถดู นี่ครับเหมือนร่มเลย ร่มยักษ์ โอ้โหนี่ครับ เกือบปิด ฝากุยได้เลยนี่โอ้โห เก็บยังไงวะเนี่ย นี่ครับอือหือ เกือบเต็มกุยเลยดอกเดียวนี่ เจออีกแล้วครับเพื่อนๆสองดอก มันหลบอยู่ใต้ต้นไม้นี่เอง นี่ครับดอกนี้น่ากินมาก โอ้โห เอาละครับเก็บก่อนครับ ไปกันต่อครับนี่ตรงนี้ก็มีอีกดอกหนึ่ง ดอกยักษ์เหมือนกันนะครับ นี่ โอ้โหวันนี้เจอดอกยักษ์เยอะเหมือนกันนะครับ โอ้นี่ครับเพื่อนๆตรงนี้มาเจอ กอเหลืองโอ้โหตรงนี้ ขึ้นเป็นกอเลยครับ นี่ นี่นะครับโอ้โห ก็ได้กองเล็กๆกองหนึ่งเลยละครับ กอสีเหลือง โอเคครับเดี๋ยวเราเก็บแล้วไปต่อครับ โอ้โห โอ้โห นี่ดอกนี้ สวยงามมาก นวลเหมือนซาลาเปาเลยละครับ นี่โอ้โหสวยจริงๆดอกนี้ น่ากินมากๆนี่ละครับในวันนี้ ก็ได้กันพอสมควรเลยละครับ วันนี้ก็ นี่วันนี้ตะกร้าใหญ่นะครับ ก็น่าจะได้พอๆกับวันก่อนนะครับนี่ โอ้โห เยอะเหมือนเดิมวันนี้ เต็มโกยเต็มตะกร้า เอาละครับเดี๋ยวเราคงต้องกลับกันแล้วครับ
เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องขอฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแนวบ้านๆแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะไปไหนกันต่อเราจะไปทำอะไรคอยติดตามชมนะครับคลิปนี้ลากันแค่นี้ สวัสดีครับ